กำลังสัมผัสพลังนะครับ นายพรานของเรามือหนึ่งอยู่แล้ว ไม่เคยพลาดครับ กำลังพิจารณาอยู่นะครับ เริ่มพิธีแล้วครับ นี่ เอาแล้วนะครับ เริ่มนะครับ จับตาดูให้ดีครับ นี่ มีความคล่องแคล่วนะครับ เรียกใช้บริการนะครับ เอาผึ้งออกจากบ้าน เอาต่อหัวเสือ เอาแตนออก แต่งูเห่าไม่รับครับ ถ้าเอาผึ้งออกจากบ้าน เอาอะไรออกจากบ้านรับหมดครับ แต่งูเห่าไม่รับ งานงูนี่ไม่รับครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สุดยอดนะครับ สุดยอด นู่นนะครับ รังผึ้ง มาแล้วครับ โอเคครับ
เอาลงไหม เอาลงไหม
โยน โยน ไม่ต้อง โยนลง โยนมีดมาโลด
มันต่ำไหมหนู
ฮะ
ต่ำไหม
ต่ำอยู่ ถึงอยู่ มาเลยครับ นี่นะครับรังผึ้ง นายพรานของเรากำลังลงครับ
พอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องใส่ลงแล้ว
ถึงแล้วครับ ลงมาถึงแล้ว นายพรานของเรารูปหล่อมากครับ นี่ครับ มีคนขอดูหน้าหน่อยครับ ยิ้มครับ ยิ้มเลยครับ โอ้โห รูปหล่อครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ รูปหล่อมากครับ
พอ
เอามาดูนายพรานของเราจะตัดครับ เอาละครับ มาแล้ว อลังการงานสร้างครับ
ที่กดสั่น
อยู่ใต้เบาะ ขอดูหน้าพรานทองหนะครับแบบรูปหล่อมาก ยิ้มครับ <laughs> ยิ้มเลยครับ ยิ้มเลย โอ้รูปหล่อนะครับ รูปหล่อนะครับ สาวๆไหนโสดนะครับ โสด ใครสนใจติดต่อทักมาครับ โอเค